นี่นะครับ เราปั่นจักรยานชมทุ่งชมสวนกันนะครับ โอ้โหเป็นทุ่ง ดอกบัวสวยงามมากเลยแล้วเราก็มีมัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์ของเราเป็นผู้นำทางของเรานี้ไม่ใช่ใครครับเป็นอีปิ้ง เป็นอีปิ้งอีปิ้งนี่เป็นหมาท้องถิ่น นะครับ มันเป็นหมานำทาง อ่าสมัยก่อนเราสมัยก่อนเราไม่มี GPS นะครับ เราไม่มี GPS นำทางมันไม่มีการบอกว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีนะครับสมัยก่อนเขาใช้หมานำทางนะครับอันนี้เรา มาสู่วิถีชาวบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ นะ เป็นการนำทางโดยการใช้หมาครับ นะใช้หมาส่วนคนตามนี่ก็ขี่จักรยานไปก็จะบีบกระดิ่งอย่างเงี้ยครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นการบอกให้หมาที่นำทางเนี่ยได้รู้ว่า ได้ตามมาแล้ว นะแล้วเขาก็จะนำทางเราไปอย่างเงี้ยครับนำทางเราไปเรื่อยๆครับ นะพอถึงทางโค้งทางแยกเขาก็จะหยุดรอเราอย่างเงี้ยครับอ่ะเขาจะหยุดรอเรานะว่าเรา ว่าเราจะเซ่อไหมเอาเลี้ยวขวา เลี้ยวไปทางขวาเขาว่าเงี้ยนะครับหมาก็จะบอกเงี้ยครับแล้วเขาก็ไปได้ไหมครับนะครับเนี่ยนะการขี่จักรยาน ในชนบทเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ นะเนี่ยเราจะเข้าไปดูมัคคุเทศก์ของเราใกล้ๆนะครับ ครับเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามัคคุเทศก์ของเราไปเจออะไรครับวันนี้ มัคคุเทศก์เจออะไรอยู่ครับ ตำมะคุงบ่ หืม หืมมาเร็ว อ้าวมัคคุเทศก์ครูมัคคุเทศก์เจอของเล่นเข้าไปแล้วครับ <coughs> มัคคุเทศก์เจอของเล่นเข้าไปแล้ว เอามาแล้วครับมัคคุเทศก์ของเรามาแล้วครับ อ่า GPS ครับเป็น GPS รุ่นเก่า นะใช้หมานำทางนะครับ โอ้เยี่ยมมากเลย อืมสุดยอดเลย